สวัสดีครับ พบกับผมโบ้รถเก๋งมือสองนะครับ วันนี้วันศุกร์สดใสนะครับ แต่ว่าผมมาค่ำไปนิดนึงนะครับ อาตอนนี้เวลาก็หกโมงเย็นแล้วนะฮะแต่ว่าโคราชก็ยังไม่มืดนะฮะ ลูกค้าครับ วันนี้ผมมา ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาต รีวิวรถสวยๆให้ลูกค้า ที่น่ารักของช่องโบ้รถเก๋งมือสองนะครับได้รับชมกันนะฮะได้เลือกซื้อเลือกหากันนะครับ ลูกค้าครับ ตัวนี้เป็น Toyota Corona Exsior นะครับ เป็นรถยนต์ปี เก้าสิบแปด นะครับ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับผม เครื่องยนต์ สี่ เอ นะครับ หนึ่งจุดหก หรือว่า หนึ่งพันหกร้อย ซีซี นะครับ ระบบเกียร์ออโต้นะครับ ระบบเบรก เอ บี เอส นะครับ เอกสารครบโอน พรบภาษีนู่นเลยลูกค้าปีหน้าเลยครับ สองห้าหกแปด เลยครับ โอเคครับลูกค้าครับ มากันเลยครับ มาชมการรีวิวเลยครับ ลูกค้าครับ ผมดีใจมากนะฮะ คันนี้ผมดีใจมากนะครับ ตอนแรกผมคิดว่าวันนี้จะไม่ทันซะแล้วนะครับ เพราะว่าผมเก็บรายละเอียด ทุกอย่างเลยนะครับ แล้วก็เมื่อสักครู่นี้ก็ล้างเองด้วยนะครับ ล้างอาชีพเองด้วยนะครับผม นะฮะ ตอนนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็รีบมา รีวิวให้ลูกค้าได้ดูกันอย่างนี้นะฮะ เพื่อที่ลูกค้าของโบ้รถเก๋งมือสองจะได้ไม่พลาดรถยนต์ดีๆนะฮะลูกค้าครับ คันนี้ดีแน่นอนลูกค้าครับ โอเค มาเข้าเรื่องเข้าราวกันครับ ตัวนี้นะฮะลูกค้า Toyota Corona Exsior นะครับ ปี เก้าสิบแปด นะฮะ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี ระบบเกียร์ออโต้นะครับ กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกนะครับผม ล็อกบานเดียวล็อกหมดเลย ไขบานเดียวไขหมดเลยนะครับผม รถสวยมากๆลูกค้านะฮะ เรื่องของสีนะฮะ เรื่องของสี ขออนุญาตนะฮะ ขออนุญาตให้สัก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลูกค้านะฮะ คันนี้นะ ไม่มีชนนะฮะลูกค้า ไม่เคยชนหนักมาแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ไม่เคยติดตั้งแก๊สด้วยนะฮะ เรื่องของสีนะลูกค้านะ สีคันนี้มาใหม่ๆนะครับผม จะมีสีแบบว่าเอ่อชั้นแลกเกอร์ที่มันลอกออกไปนะครับผม เอ่อ แทบจะทั่วคันเลยนะครับ แล้วก็ ผมทำการนะฮะ ให้ช่างของผมเนี่ยฮะทำการ เอ่อเก็บสีให้ใหม่นะครับ ลูกค้าตอนนี้สวยมากๆเลยลูกค้า สวยมากแต่ว่ารถไม่ไม่มีชนนะลูกค้านะ รถไม่มีชนมา สีไม่มีโป๊ะมานะครับ แค่ชั้นแลกเกอร์มันลอกนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วลูกค้าที่ซื้อไปนะครับผม ลูกค้าได้รถยนต์คุณภาพดีแน่นอนฮะ เครื่องดีมากลูกค้า เครื่องดีมาก ช่วงล่างดีมาก วิ่งทางไกลได้สบายหายห่วงเลยครับผม แล้วก็เรื่องของฟิล์ม ผมติดฟิล์มให้ลูกค้าใหม่ด้วยนะครับผม เพื่อที่จะ ให้มันดูสวยงาม แล้วก็ให้ลูกค้าได้คุ้มค่าคุ้มราคานะฮะ กับเม็ดเงินที่ลูกค้าต้องจ่ายให้กับผม ผมเข้าใจเลยนะฮะลูกค้า การที่จะซื้อรถแต่ละคันเนี่ย ลูกค้าบางคนเนี่ยคิดแล้วคิดอีกนะครับผม ถามสามีภรรยานี่ถามแล้วถามอีกถามอีกถามแล้วนะครับ กว่าจะตกลงปรงใจกันได้นี่ก็มันมันต้องต้องคุยกันให้ละเอียดนะครับ แล้วก็ผมเข้าใจเลยนะครับผมว่าการจะซื้อรถแต่ละคันเนี่ยมันต้องศึกษาให้ดีนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว รถของผมนะลูกค้านะ รถยนต์ของผมที่ผมนำมาขายให้กับลูกค้านะครับ เป็นล้วนแต่เป็นรถยนต์ที่มีคุณภาพนะครับผมสามารถใช้งานได้จริงแน่นอนนะครับ แล้วก็เรื่องของการโอนนะลูกค้านะ ผมรับประกันการโอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอนไม่ได้คืนรถคืนตังค์นะฮะ โอเค มาชมเรื่องของสี ฝั่งขวากันต่อครับ ลูกค้า สีอย่างที่ผมบอกนะ ผมขออนุญาตให้สัก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สวยมากลูกค้านะฮะ สวยมากๆเลย ท่านใดได้ไปไม่ผิดหวังนะครับ รถพร้อมใช้งานเลยนะครับผม ลูกค้าซื้อไปไม่ต้องซ่อมนะครับ แล้วตัวนี้ได้เป็นเอ่อ Exsior ด้วยนะลูกค้านะ ไม่ใช่ท้ายโด่งนะครับผม เป็นรถยนต์ปี เก้าแปด ด้วยนะครับเอ่อ ถามถึงเรื่องความคงทนนะครับ ทนแน่นอนลูกค้าครับ ทนแน่นอนเพราะว่าตระกูล ซี เอ ตระกูล สาม เอส นะครับ ได้รับฉายาไปแล้วนะครับ ว่าเป็นรถที่อึดถึกและก็ทนมากนะครับผม ผมได้ยินได้ยินมานะว่า รถที่รุ่นใหม่ๆนะครับผมยังสู้พวก เนี่ยไม่ได้เลยนะครับ สู้พวกท้ายโด่งพวก Exsior ไม่ได้เลยนะครับ อันนี้ผมผมก็ฟังมานะ ไม่รู้จริงเท็จแค่ไหนนะครับ ลูกค้าก็อาจจะเคยได้ยินอย่างที่ผมพูดเนาะ นะฮะ โอเค เนี่ยลูกค้าสวยมากๆเลย นะครับผมมาพร้อมกับกันศาสตร์ทั้งสี่ด้านเลยนะครับ สวยงามลงตัวมากๆเลยนะฮะได้ฟิล์มใหม่ด้วยลูกค้าได้ฟิล์มใหม่ด้วยนะครับผมกุญแจมีสองชุดนะครับกุญแจมีให้สองชุดนะครับผมสีสวยมากๆเลยลูกค้าครับเอาไปใช้งานกันนะครับผมดีใจด้วยเลยครับดีใจด้วยเลยกับท่านใดที่จะได้รถยนต์คันนี้ไปครอบครองนะครับผมอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับหรือว่าโคราชนะครับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับถ้าไม่สะดวกเดินทางมานะครับผมมีบริการจัดส่งให้ลูกค้าได้ด้วยถึงหน้าบ้านเลยนะครับส่งได้ทุกจังหวัดส่งได้ทุกวันทุกเวลานะครับไม่เว้นวันหยุดราชการนะครับผมถ้าไม่สะดวกมานะครับผมก็สามารถที่จะโทรมาพูดคุยกันนะครับ ให้ผมไปส่งได้นะครับหรือว่าลูกค้าจะมารับเองก็ได้นะครับผมมาง่ายๆนะครับมาง่ายๆเลย แนะนำเลยนะครับผมผมแนะนำเลยถ้าลูกค้ามารับรถคันนี้เองนะครับผมแนะนำให้ลูกค้านั่งรถโดยสารมาเลยนะครับมาลงที่บขสโคราชได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะออกไปรับที่บขสนะครับแล้วก็ลูกค้าก็จะได้ขับรถยนต์คันนี้ขับกลับบ้านได้เลยนะครับไม่ต้องกลัวไม่ต้องห่วงนะครับรถของผมวิ่งไกลได้แน่นอนครับขึ้นเหนือล่องใต้ได้อย่างสบายๆเลยนะครับผมวิ่งไปเลยนะครับรับรองได้เลยว่าไม่มีพังกลางทางหรือว่านอกกลางทางแน่นอนถ้าเกิดมี การพังกลางทางหรือว่านอกกลางทางนะครับผมซื้อคืนเต็มจำนวนด้วยลูกค้าครับโอเคเรื่องของสีผ่านไปนะครับ ผมสรุปเลยนะสีสวยมากนะครับสีให้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ร่องรอยก็จะมีบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับผมได้เป็นสีเดิมนะครับผมลูกค้า นะฮะสีผมจะมีเก็บรายละเอียดให้นะครับตอนนี้สวยสวยมากนะครับสวยมากๆเลยลูกค้านะฮะตัวจริงกับในรูปเนี่ยเหมือนกันเลยนะลูกค้านะไม่มีบิดเบือนแน่นอนนะครับ โอเคครับมาชมด้านในกันต่อครับก่อนที่จะท้องฟ้าจะมืดนะฮะลูกค้า โอ้โหสวยมากๆเลยดีใจด้วยเลยลูกค้าท่านใดที่จะได้ไปครอบครองนะครับเนี่ยเลย มาชมด้านในกันต่อครับลูกค้าว้าวแผงประตูฝั่งซ้ายด้านหน้านะครับ ตัวนี้ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบทุกจุดเลยนะครับผมลูกค้ากระจกไฟฟ้าขึ้นลงครบทั้งสี่บานนะครับแล้วก็กระจกมองข้างสามารถปรับด้วยระบบไฟฟ้าได้ด้วยนะครับสูงต่ำซ้ายขวาได้สบายๆนะครับสามารถที่จะควบคุม control ได้ที่สวิตช์แผงประตูฝั่งคนขับได้เลยนะครับมาชมคอนโซลด้านหน้ากันต่อครับ ช่องแอร์ไม่มีแตกหักแม้แต่น้อยลูกค้านะครับสวยงามแบบนี้เลยนะครับเครื่องเสียงใช้งานได้ครบปกตินะครับระบบแอร์ไม่ต้องกลัวไม่ต้องห่วงโบรถเก๋งมือสองรถทุกคันแอร์เย็นทุกคันนะลูกค้านะยิ่งคันนี้นะเย็นมากเลยนะครับลูกค้าครับโอเคต่อไปเราไปรับชมบรรยากาศภายในห้องโดยสารฝั่งซ้ายประตูหลังกันต่อครับมาเลยครับลูกค้า มาเลยครับมาเลยครับ โอ้โหเป็นไงครับลูกค้าสวยไหมครับสวยไหมนะฮะ สวยงามแบบนี้เลยนะฮะ ท่านใดได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนลูกค้าราคาสามารถจับต้องได้แน่นอนอ่ะเรื่องของราคานะลูกค้านะขออนุญาตเลยนะครับลูกค้าฟังให้ดีนะนะครับสำหรับลูกค้าท่านใหม่นะถ้าลูกค้าท่านเก่าๆเนี่ย ที่เคยเข้ามารับชมช่องของโบรถเก๋งมือสองจะรู้ดีนะครับเรื่องของราคาตามสเต็ปของผมโบรถเก๋งมือสองผมจะแจ้งไว้หน้าชื่อเรื่องอย่างชัดเจนเลยนะครับพร้อมกับเบอร์โทรแล้วก็รายละเอียดลูกค้าสามารถกดดูเพิ่มเติมได้เลยนะครับผมลงไว้อย่างชัดเจนนะลูกค้านะเพียงแต่ว่าผมไม่ได้พูดเป็นตัวเอ่อไม่ได้พูดเป็นคำพูดออกไปนะครับผมเพราะว่าสเต็ป แต่ละคนนะครับการขายแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะลูกค้านะแล้วก็เรื่องของราคานะลูกค้าเรื่องของราคาผมเชื่อเลยสามารถจับต้องได้แน่นอนนะครับผมสามารถจับต้องได้แล้วรถคันนี้นะไม่ต้องซ่อมซื้อไปไม่ต้องซ่อมถ้าลูกค้าลูกค้าไปซื้อที่อื่นนะผมเชื่อเลย สามหมื่นกว่าสี่หมื่นกว่า มีแน่นอนสองหมื่นกว่าก็มีผมเห็นแล้วลูกค้านะฮะแต่ว่าลูกค้าครับถ้าราคาขนาดนั้นลูกค้าก็ลองคิดดูนะฮะ ลูกค้าต้องมาเก็บงานปวดหัวขนาดไหนนะครับแต่รถของผมเนี่ย เอาไปใช้งานกันได้เลยลูกค้าเอาไปใช้งานกันเลยนะครับผมผมมีรับประกันหลังการขายให้ด้วยนะครับหนึ่งเดือนเต็มนะครับเครื่องเกียร์พังผมรับประกันนะครับซ่อมให้ฟรีๆเลยนะฮะลูกค้าผมรับประกันสินค้าของผมขนาดนั้นเลยนะลูกค้านะนะฮะโอเคชมด้านในกันต่อครับด้านในสวยนะครับเป็นเบาะผ้าเดิมแท้นะครับเบาะกำมะหยี่นะครับเบาะแท้เดิมจากศูนย์จากโรงงานเลยนะฮะสวยงามแบบนี้เลยนะลูกค้านะนะฮะได้ฟิล์มใหม่ด้วยลูกค้าโอ้โหสุดยอดมากคุ้มมากๆเลยนะฮะโอเคไปลำดับต่อไปชมประตูฝั่งคนขับกันบ้างครับลูกค้า มาเลยครับมาเลยครับ ดีใจมากๆเลยที่อากาศที่ท้องฟ้ายังไม่มืดนะฮะลูกค้านะฮะดีใจด้วยเลยนะฮะ ผมก็จะได้ลงคลิปให้ลูกค้าได้เข้ามารับชมกันนะฮะ ถ้าลูกค้ารู้สึกยังไงนะครับผมมีความคิดเห็นใดๆเพิ่มเติมนะครับสามารถคอมเมนต์ให้ผมหน่อยนะครับคอมเมนต์มาเลยนะครับ จะดีหรือไม่ดีนะฮะผมยินดี ยินดีน้อมรับคำติชมของลูกค้านะครับเพราะว่าลูกค้าคือพระเจ้าสำหรับผมนะครับลูกค้าคือผู้มีพระคุณสำหรับผมนะครับ นะฮะ นี่เลยสวยๆเลยลูกค้าครับ สวยๆเลยมีแอร์แบ็กด้วยนะแอร์แบ็กก็คือถุงลมนิรภัยฝั่งคนขับนะครับลูกค้าพวงมาลัย power เบาสบายนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมเปิดหัวเปิดท้ายนะฮะล่าสุดเนี่ยนะฮะเมื่อวานก่อนผมขับเอ่อ Honda Jazz นะฮะ Honda Jazz สีแดงนะครับไปส่งให้กับ พระอาจารย์ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ Honda Jazz สีแดงนะครับผมต้องกราบอนุโมทนาสาธุด้วยนะครับผมพระอาจารย์ท่านซื้อรถผมไปสองคันแล้วนะฮะคันที่แล้วก็เป็น Toyota ท้ายโด่งสีเขียวนะครับผมนะฮะชมด้านในกันต่อลูกค้านี่เลยฝากระโปรงหลังเดิมแท้จากโรงงานนะครับ นี่ครับผมสวยๆเลยลูกค้านะฮะรถไม่มีชนหนักมาแน่นอนลูกค้าไม่มีชนหนักมาแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ รถสวยๆนะครับลูกค้านะนะฮะ ตัวนี้ได้ถ้าใครที่ชื่นชอบไปว่าเอ่อ body ใหญ่ๆนะฮะคันนี้ตอบโจทย์ได้อย่างดีนะลูกค้านะนะครับผมยางอะไหล่มีครบนะครับ โอเค ใครที่ชอบรถที่เอ่อ ขับแล้วดูดีมีระดับนะครับผมต้องคันนี้เลยนะครับต้องตระกูลที่เอ่อพวก Exsior พวกท้ายโด่งพวกนี้นะครับมันเอ่อโครงมันจะใหญ่นะครับผมตัวนี้ผมเคยจอดเทียบกับเอ่ออันติสนะฮะ ปรากฏว่าอันติสที่ผมนำมาขายนะลูกค้านะผมจอดเทียบกันปรากฏว่าคันนี้ใหญ่กว่านะฮะใหญ่กว่าดูดีกว่าไม่รู้นะไม่รู้นะอันนี้ความความคิดส่วนตัวนะลูกค้านะบางคนก็อาจจะว่าเอ่อเอ่อ อันติสดูดีกว่านะครับผมเพราะว่าเขาเขาได้ปีใหม่กว่านะครับนะฮะแต่แต่ตัวเจ้าตัวนี้นะลูกค้านะ เจ้าตัวนี้นะครับไม่ว่าผ่านไปกี่ปีต่อกี่ปีก็ยังอยู่ในใจของลูกค้า หลายๆคนหลายๆท่านผมเชื่อเลยนะครับเชื่อเลยนะครับ นะฮะ มาชมห้องเครื่องกันต่อครับลูกค้า มาเลยครับ สนใจโทรเข้ามานะลูกค้านะศูนย์ แปด ห้า ห้า เจ็ด ห้า สี่ สาม หก เก้านะครับ add ไลน์เพิ่มเติมนะครับขอข้อมูลเพิ่มเติมขอพิกัดขอ location ขอรายละเอียดใดๆนะครับผม add ไลน์เข้ามาที่ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ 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 ห้า สี่ สี่ ศูนย์นะครับแล้วก็ลูกค้านะครับ ที่จะให้ผมไปส่งนะครับสามารถที่จะวิดีโอคอลมาขอดูรถก่อนนำส่งได้ด้วยนะครับผมแต่ถ้าหากว่าลูกค้าเชื่อใจเชื่อมั่นผมนะครับผมผมสามารถส่งให้ได้ถึงหน้าบ้านนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะลูกค้านะไม่ต้องโอนนะครับผมไม่ต้องโอนมาก่อนนะครับไม่ต้องโอนมาก่อนเดี๋ยวเก็บเงินปลายทางนะครับรับรถเสร็จแล้วค่อยจ่ายเงินนะครับผมนะฮะเดี๋ยวผมมีทีมงานผมนะครับมีรถสไลด์ออนนะครับผม คอย standby ไว้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะครับผมลูกค้าเพียงแต่ว่าขอให้ลูกค้าชัดเจนนะฮะชัดเจนขอแบบชัดเจนเต็มร้อยนะลูกค้านะถึงจะมีการ เก็บเงินปลายทางนะครับแต่ว่าโดยมากผมก็จะ ขอเก็บก่อนเพื่อเป็นค่าน้ำมูกน้ำมันให้กับทีมงานได้เติมไปนะครับลูกค้านะครับอันนี้ก็ต้องต้องเข้าใจผมด้วยนะนะฮะผมก็ขอไม่เยอะประมาณสัก สองสามพันนะครับแต่ถ้ามันอยู่ไกลหน่อยก็อาจจะมี สี่พัน ห้าพัน นะครับก็ไม่เกินนี้นะลูกค้านะนะฮะแล้วก็ส่วนที่เหลือเราค่อยไปจ่ายกันนะครับ นะฮะอันนี้ ขออนุญาตชี้แจงให้ลูกค้าได้รับทราบกันมาชมห้องเครื่องกันต่อลูกค้าครับ ห้องเครื่องเดิมๆนะฮะ ฝากระโปรงเดิมแท้จากโรงงานนะครับมาพร้อมกับแผ่นกันความร้อนนะครับ เครื่องยนต์คันนี้บอกได้เลยว่าแห้งมากลูกค้านะฮะเครื่องยนต์ สี่ เอ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี เครื่องแห้งมากลูกค้าครับตามฝาวาล์วเนี่ยลูกค้าดูได้เลยครับ ไม่มีเยอะแม้แต่น้อยเลยลูกค้าครับนี่ครับ สวยมากๆเลยลูกค้า ผมกล้าพูดได้เลยนะ ใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนลูกค้า ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับคานหน้าเดิมแท้จากโรงงานนะครับ ตัวเลขอยู่ครบนะครับ แบตเตอรี่ดีนะครับ เอฟ บี แบตเตอรี่นะครับ ตื่นเช้ามาสตาร์ททีเดียวติดนะครับ ไม่มีงอแงนะฮะลูกค้า นี่ครับ แผ่นเพจก็ยังอยู่นะครับ แผ่นมอกก็ยังอยู่ครบนะครับผม เครื่องแห้งๆ ไม่มีหยดไม่มีเยิ้มนะครับ ไม่ดังไม่ควันนะครับ วิ่งทางไกลได้สบายใจหายห่วงนะครับ ขึ้นเหนือลงใต้ได้แบบชิวๆเลยนะครับผม ตัวนี้ไม่ต้องกลัวนะครับลูกค้าอึดถึกทนแน่นอนนะฮะ โอเคโอเค มาลำดับต่อไปเรามาสตาร์ทเครื่องครับ เพื่อที่จะได้รับฟังเสียงห้องเครื่องกันครับลูกค้าครับ มาเลยครับ โอ้โห สวยงามเลยนะฮะ ดูดีมากๆลูกค้า ดูดีมากๆนะครับ ผ่านไปกี่ปีต่อกี่ปีก็ยังดูดี อยู่เสมอนะครับสำหรับตระกูลของโคโรนานะครับผม อ่ะเครื่องยนต์ติดไปแล้วลูกค้า เครื่องยนต์ติดไปแล้วนะฮะนะครับ รอบเครื่องก็วิ่งอยู่ประมาณแปดร้อยนะฮะ ไม่ถึงเก้าร้อยดีนะครับ เครื่องนิ่งมากลูกค้า เครื่องนิ่ง เครื่องเงียบๆนะครับผม เครื่องเงียบ เครื่องสุขุมมากๆเลยนะฮะ อ่ะ มา ชมกันต่อครับลูกค้า ตอนนี้เครื่องยนต์ติดแล้วนะ ลูกค้านะ เครื่องยนต์ทำงานแล้วนะฮะ เครื่องยนต์เงียบมากๆลูกค้านะฮะ เครื่องดีมากเลย ผมเชื่อเลยอีกสิบปีก็ยังไม่พัง ถ้าลูกค้าดูแลดีนะ นะฮะ อ่ะ มาชมกันต่อครับ เดี๋ยวผมจะดึงที่วัดน้ำมันเครื่องขึ้นให้ลูกค้าได้ชมนะครับ นี่ครับ เครื่องไม่พ่นไม่ไอไม่ควันแม้แต่น้อยครับลูกค้า นี่ครับผม สุดยอดเลยนะครับผม เครื่องเงียบๆนิ่งๆนะครับผม แหม สุดยอดจริงๆนะครับ Toyota Corona Exsior คันนี้นะครับผม โอเคมา ผมขออนุญาตปิดฝากระโปรงลงนะครับ นะฮะ ก่อนที่ท้องฟ้าจะมืดนะฮะ ตอนนี้มองไปด้านทิศตะวันตกก็ เอ่อ ฟ้าเริ่มมืดแล้วนะครับ หนึ่ง สอง สาม เรียบร้อยครับลูกค้า โอ้โห พอปิดฝากระโปรงลงนี่เครื่องเงียบกริบเลยลูกค้า เงียบกริบเงียบสนิทเลย โอเคครับลูกค้าครับ วันนี้ผมดีใจมากนะครับ ที่มาทันเวลาก่อนฟ้าที่จะมืดลงนะครับผม แล้วก็กราบขอบพระคุณกราบงามๆเลยนะครับผมสำหรับลูกค้าทุกคนทุกท่านนะครับ ที่ได้สละเวลาอันมีค่าของทุกท่านเข้ามารับชมการรีวิวถ่ายคลิปนะครับ Toyota Corona Exsior นะครับ ปี เก้าแปด นะครับผม สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ เครื่องยนต์นะฮะ ซี เอ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี นะครับผม เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกนะครับ รถบ้านเอกสารครบโอน พรบภาษีไม่ขาดรถพร้อมใช้งานซื้อไปสามารถใช้งานได้เลย ไม่มีจุดไหนที่ต้องซ่อมเพิ่มเติมนะครับลูกค้า ผมอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับ ลูกค้าต่างจังหวัด ผมมีบริการจัดส่งให้ลูกค้าได้ด้วยถึงหน้าบ้านนะครับ โอเคครับ วันนี้ผมโบพร้อมกับ Toyota Corona Exsior นะครับ สี่กไก่บใบไม้ สองศูนย์เจ็ดหก กรุงเทพมหานคร ต้องขออนุญาตกราบลาลูกค้าที่น่ารักไปก่อนนะครับ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปคันต่อไปนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ